สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาค่ะ ห่างหายไปนานนับเดือนเลยนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ติดตามชมเลยค่ะ มาวันนี้พอที่จะ มีเวลาได้ทำคลิปบ้างนะคะ มีเพื่อนๆบอกว่าคิดถึงแล้วนะคะ มาอัปเดตนะคะบอนสีให้กับทุกท่านได้ชม เข้าสู่วงการบอนสีมา4 เดือนแล้วเนี่ยมันมีบอนสีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ณตอนนี้นะคะแหม่มจะมีบอน2แบบ2ระดับนะคะ เป็นบอนสีบ้านๆแล้วก็บอนสีที่ เป็นที่นิยมของผู้ที่ เลี้ยงบอนสีปลูกบอนสีนะคะ ที่กำลังชมอยู่เนี่ยนะคะแหม่มปลูกบอนบ้านรวมๆกันเพื่อจัดบรรยากาศนะคะ ใต้ต้นมะพร้าว มะพร้าวก็หล่นใส่หลายรอบหลายครั้งอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ปลูกมาอย่างต่ำ บริเวณแถบนี้เนี่ย3 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้บอนเขาเริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าโทรมๆเฉาๆไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอากาศหนาวเย็นเขาเตรียมที่จะลงหัวแล้วนะคะ ถ้าเราลดน้ำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะทิ้งใบแล้วก็ลงหัวค่ะ นำกำลังสร้างบรรยากาศนะคะ ให้สวนให้บริเวณบ้านเนี่ยเป็นบรรยากาศสวนบอนกันทุกท่าน นี่อีกโซนหนึ่งนะคะ4 เดือนที่ผ่านมาก็ได้เยอะอยู่นะคะอันนี้เป็นบอนบ้าน เนี่ยค่ะอันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะอันนี้เป็นบอนที่คุณตาเพงงัดมาจากข้างกำแพงบ้านมาปลูกก็สวยดีอยู่เหมือนกันนะคะบอนคันบอนบ้านของอีสานบ้านเราเนี่ยค่ะ สวยมากเลย นะคะโซนนู้นค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ ข้างห้องครัวนะคะ ข้างครัวหลังบ้านนะคะ เปลี่ยน <laughs> จากสวนครัวเป็นสวนบอนสีแล้วค่ะทุกท่าน อีเหนานะคะ อีเหนาปลูกด้วยหัว ในท่อบ้างนะคะ ใน เนี่ยค่ะ กระถางนะคะกระถางแบบทรงเหลี่ยมนะคะ ทรงเหลี่ยมทรงกลม มีหมดเลย อีเหนาหมดเลยค่ะโซนนี้ ให้มีความเป็นสวนบอนนะคะ เนี่ยค่ะ4 เดือนค่ะทุกท่าน4 เดือน <laughs> เนี่ยนะคะ มีทั้งเนี่ยค่ะไอ้ที่ฝึกผ่า นะคะ ฝึกผ่าแล้วก็ใส่กระถาง ยังไม่มีตลาดเลยค่ะไอ้นี้เป็นบอนบ้านธรรมดานะคะไอ้นี้นกกระทาค่ะ นะคะ ปลูกดีๆก็สวยอยู่นะคะ เนี่ยเขากัดสีสวยมากเลยค่ะ แต่เริ่มเศร้าๆแล้วนะคะ เริ่ม จะลงหัวค่ะ เนี่ยค่ะ สุดเลยด้านนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีสีสวยมากเลยค่ะทุกท่านกัดสีดูสิคะ น้ำหมดหรือเปล่าดูเขา เหงาเหงาเศร้าๆมาเอาออกมาจากห้องอบตู้อบนะคะ อยากให้เขาออกดอกก็ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ สวยไหมคะ ลูกไม้ป่าก้านดำกัดสีแดงสวยมากค่ะ อันนี้ร่อนทอง นะคะ ด้านนู้นก็มีค่ะทุกท่าน บับโบสีแดงๆสวยมากค่ะ อันนี้เป็นปลูกหัว นะคะปลูกด้วยหัว ชมพูอันดามันค่ะทุกท่านอ้อไม่ใช่ค่ะช้างเผือกใบบัวนะคะช้างเผือกใบบัวค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเงินไหลมาด่างค่ะ สวยมากเลย หยกมรกตก็มีนะคะ อันนี้ฮกหลงค่ะ เสน่ห์จันทร์นะคะอันนี้ช้างแดงค่ะทุกท่าน สวยมากสีแดงแบบชอบมาก F มานะคะในราคาต้นละ100 บาทค่ะนะคะอันนี้โซนนี้นะคะไปดูโซนทางนู้นอีกนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านก็ยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่นะคะโซนนี้ คุณตาเพงเอากิ่งไผ่ลงนะคะแหม่มจะรอให้ใบไผ่เขาร่วงแล้วก็ค่อยเอาก้านไผ่ออกไป แล้วก็จะเอาใบไผ่เนี่ยใส่ปุ๋ยหมักนะคะ เนี่ยค่ะแหม่มทำปุ๋ยหมักไว้ปลูกบอนเนี่ยค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะมีใบไม้มีใบกัมปูแล้วก็มีปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้หนูนะคะเนี่ยค่ะ หมักได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวอากาศหนาวๆหน่อย ปุ๋ยความชุ่มชื้นน้ำออกไปเยอะๆมากๆเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ นะคะสูตรสำหรับบอนสีโดยเฉพาะเลยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูบอนทางนู้นนะคะ เนี่ยค่ะกระถางนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นหน้าเป็นตานะคะ เนี่ยเตรียมทิ้งใบจะลงหัวแล้วค่ะ ปลูกรวมกันนะคะนี่มีเจ้ากรุงไกเซอร์ บางทีก็เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะสีสันเนี่ยเพี้ยนไปเพี้ยนมานะคะสาวน้อยปะแป้งค่ะ อีเหนา ช้างเผือกใบบัวนะคะแล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ปลูกรวมกันเป็นแลนด์มาร์คของสวนสวยมากค่ะ กระถางนี้เป็นบัวนะคะฝนตกหนักบัวเน่าแล้วแหม่มก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำออกเลยเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่แล้วก็ปลูกบอนค่ะ นะคะส่วนนี้ก็เป็น นกกระทาที่ผ่าหัวนะคะ อันนี้ วัวแดงค่ะลงหัวนะคะต้นใหญ่ลงเดี๋ยวแหม่มจะผ่าหัวเขาอีกทีหนึ่ง อันนี้สโนไวท์ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะช้างเผือกใบบัวนะคะ อันนี้พลูด่างนะคะพลูด่าง ห้อยลงสวยมากค่ะ นะคะ อันนี้ง้าวกวนอูค่ะทุกท่าน เป็นต้นที่ครูติ๋มให้มาต้นแรกเลยนะคะต้นแรกของสวนที่มีบอนเนี่ยค่ะ ได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้สวยงามมากนะคะถัดไปสวยๆนั่นนะคะเป็นบอนนะคะบอนสตูลอ้าวไม่ใช่ค่ะ เป็นพญาจงอางค่ะทุกท่านนะคะพญาจงอางนะคะ แหม่มจะมีพญาจงอางแล้วก็บอนสตูลนะคะมีทั้งบอนดำสตูลเนี่ย แต่ว่ายังจำไม่ได้ตัวไหนจงอางตัวไหนบอนสตูลนะคะ ให้เขาโตอีกนิดหนึ่งก่อนค่ะ สับปะรดสี นะคะส่วนนี้ แล้วก็นี่ว่า เหลือนิดนึงค่ะทุกท่านวันนี้ได้ออเดอร์ว่ามา6ต้นนะคะใครสนใจอยากมีต้นว่ายักษ์ไว้ที่บ้านนะคะต้นละ50 บาทนะคะ ค่าส่ง100 บาทต่อแพ็คค่ะ นะคะ ด่านนี้ค่ะอันนี้เป็นเงินไหลมาด่างนะคะเงินไหลมาด่างนะคะโซนนี้ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะบอนดำสตูลบ้างบอนสีชมพูบ้าง เนี่ยนะคะท้องใบสีชมพูบอนดำไม่รู้ต้นไหนแม่ว่าแม่สั่งบอนดำมาอยู่ต้นหนึ่งก้านมันก็ต้องเป็นสีดำด้วย ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยค่ะที่ชอบมากเลย ฤาษีผสม <laughs> มีฤาษีสามสายพันธุ์แล้วนะคะฤาษีผสมเนี่ยสวยมากแหม่มจะขยายพันธุ์ต่อไป เผื่อว่าจะมีคนสนใจนะคะ อันนี้เป็นโซนที่อยู่นอกตู้นะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาทุกท่านไปดูในตู้อีกนะคะมีในตู้ด้วยค่ะ มันมีตู้อบบอนสีอยู่2ตู้นะคะเดี๋ยววันหลังจะมานำเสนอวิธีการ ทำตู้อบของแหม่มนะคะ ได้ความกรุณาปราณีจากคุณตาเพ็งค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเก็บบอนที่เป็นบอนยอดนิยมนะคะแล้วก็บอนที่เราขยายพันธุ์มาใหม่นะคะ แล้วก็ที่สั่งมา F มา ก็จะใส่ในตู้ก่อนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ มีเยอะค่ะอันนี้ ถมยาปะแป้งนะคะ อันนี้ไก่เดชาค่ะทุกท่านกำลังกัดสี2ต้น เลี้ยงประคบประงมมา2 เดือนแล้วค่ะ นะคะอันนี้เป็นฮกหลงค่ะ ฮกหลงนี้หัวใหญ่มากเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีหัวลงหัวแล้วนะคะ อันนี้เป็นปีกกินรีค่ะ ปีกกินรีแยกหน่อนะคะ แยกหน่อที่เป็นกอที่เป็นกอที่เป็นกอจอมอะค่ะ ลูกเยอะแยะเลยแหม่มก็มาแยกได้เยอะนะคะได้หลายกระถางเลยค่ะทุกท่านสตรอเบอรี่ค่ะสวยมากอันนี้สตรอเบอรี่หน้าเขียวนะคะ กัดสีแดงสวยมากนะคะอันนี้สตรอเบอรี่หน้าชมพูค่ะ แล้วก็มีเหลืองบุษราคัมนะคะ อันนั้นลูกไม้ค่ะทุกท่านสวยมาก นะคะลูกไม้สวยมากเนี่ยค่ะ นะคะอันนี้ก็ลูกไม้ค่ะสวยนะคะ ถัดมาอันนี้เป็นถมยาปะแป้งนะคะ เนี่ยค่ะบอนแบบนี้เยอะสวยแหม่มซื้อมานะคะนี่สอพิญญา ซื้อมาแล้วก็เลี้ยงไม่ขายนะคะเอาไว้เป็นไซส์แม่ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไป เนี่ยค่ะ ลูกไม้อันนี้จอมทัพนะฮะจอมทัพแสนสวยของแหม่ม ประมาณนี้ค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ พระยาสวี สองกระถางนะคะ อันนั้นเป็นบัวสวรรค์หรือบัวดินเนี่ยค่ะนะคะแหม่มเพิ่งลงกระถางได้ 2-3 อาทิตย์นะคะเดี๋ยวต้องเอาไปไว้ข้างนอกให้เขาออกดอก อันนี้ เหลืองบุษรินค่ะ ต้นเมื่อกี้เหลืองบุษราคัมนะคะว่าจะสะสมบอนเหลืองอย่างนี้อยู่สัก 3-4 ชนิดนะคะได้แล้ว2เหลืองบุษรินแล้วก็เหลืองบุษราคัมค่ะ อันนี้เป็น ทับทิมชมพูค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บ่อเงินค่ะทุกท่านบ่อเงินบ่อทอง นะคะอันนี้ได้มาสักประมาณ2 อาทิตย์ กำลังประคบประงมอยู่ค่ะทุกท่าน เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้อบ อีกหนึ่งตู้ของแหม่มค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่านอีกหนึ่งนะคะ บอนตู้อบตู้นี้เนี่ยนะคะไซส์ตั้งแม่หมดเลยแล้วก็ลงหัวแล้วนะคะรอเวลาแบบมีเวลาก็จะผ่าหัวทำจำนวนค่ะ มีรองเท้าด้วยนะคะ รองเท้าสำหรับใส่ใน เนี่ยค่ะด้านในนี้นะคะมี2แบบ นะคะสวยมากเลย ก่อนไปทำงานก็มุดนะคะ กลับมาจากทำงานก็มามุดแบบนี้ค่ะทุกท่านนะคะประมาณนี้นะคะ สวยๆค่ะ เนี่ยลูกชายสุดที่รักนะคะชายชนค่ะทุกท่านมีชายชน1กระถางได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ2ใบ เลี้ยงประคบประหงมมา4 เดือนแล้วค่ะได้เนี่ยนะคะ สวยอยู่นะคะอันนี้เป็นพระถังซัมจั๋งค่ะ แม่มีความรู้สึกว่าใบเขาไม่ค่อยสดใสเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้อาหารเสริมแล้วค่ะ พอสั่งทำจังเลยนะคะนะทั้งหมดนี้เลยค่ะในตะกร้าเลยค่ะ อันนี้เจ้ากรุงไกรเซอร์น่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กมากกว่าค่ะ หงสุวรรณกำลังกลัดสีสวยมากเลยค่ะทุกท่านเนี่ยหงสุวรรณนะคะ แต่ก็ ดีมากนะคะ สหพัฒน์ค่ะกระถางเล็กๆไกรทองประเสริฐ กำลังกัดสีนะคะไกรทองประเสริฐนะคะอันนี้เป็น ลูกไม้เอาลูกไม้สมชายบวกกับนพดล สวยมากเลยค่ะทุกท่านสีแปลกๆนะคะแดงเข้มๆดำๆนะคะอันนี้นางไหมก็มีกับเขา1ต้นค่ะทุกท่าน น่าจะหัวใหญ่แล้วกระถางเล็ก นะคะต้องรีบดำเนินการ <laughs> ขยายต่อไป อันนี้สวยมากค่ะ นะคะพระนางมัสุรีค่ะทุกท่านสีสันเนี่ยหวานสวยมากแต่ว่าเขาให้ใบ น้อยมากนะคะมีใบแค่3ใบพอขึ้นมาก็ก้านล่างก็จะนี่ค่ะ เฉาไปร่วงไปนะคะ บอนแบบนี้แบบมีหลายตัวอยู่นะคะอันนี้กวนอิม มีกวนอิมมีสอพิญญาเมื่อกี้นะคะ ใช่สอพิญญาไหมคะเมื่อกี้อ๋อสหพัฒน์นะคะมีสหพัฒน์มีกวนอิมแล้วก็มีสหัสเดชะนะคะที่เป็นบอนลักษณะอย่างนี้ค่ะ ใบสีขาวนะคะแตกต่างกัน มีจุดที่แตกต่างกันอยู่เดี๋ยววันหลังแม่มาทำคลิปให้ชมค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น ไกรทองประเสริฐกำลังกัดสีนะคะ สะสมไว้ค่ะสะสมแม่พันธุ์ไว้อันนี้เป็นนางพลิ้วนางพลิ้วแสนสวย จำชื่อไม่ได้นะคะแบบนี้จะต้องเขียนชื่อไว้ค่ะ ไกรทองประเสริฐค่ะทุกท่านอันนี้สวยมาก นะคะอันนี้เป็นเท้าพันตาค่ะทุกท่าน เนี่ยสวยมากเท้าพันตา นะคะอันนั้นคุณหญิงสวยมาก กำลังออกหลอดใหม่ให้แบบนะคะสวยมากเลย อันนั้นเป็นลูกไม้แม่กวนอิม พ่อจำไม่ได้นะคะคุณครูติ๋มให้มาค่ะ อันนี้ เป็น น่าจะเป็นสหัสเดชะนะคะสวยมากค่ะทุกท่าน อันนี้เป็น หงสุวรรณค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ พิมพิลาไลยนะคะนางพิมพิลาไลยแสนสวย ของแหม่ม อันนี้เป็น กุมภกันค่ะกุมภกันนะคะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กผ่านะคะแล้วก็แหม่มก็มาไว้ในตู้ <laughs> จริงๆต้องเอาออกไปไว้ข้างนอกนะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้เป็น Summer Pink แสนสวย2กระถางค่ะ แล้วก็มีไก่ตัวงาม1กระถางนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ค่ะทุกท่าน แล้วก็นี่เศรษฐีพันล้าน กัดสีสวยมากเลย นะคะหงเหินค่ะอันนี้เป็นหงเหินนะคะหงเหินหงสุวรรณแล้วก็เนี่ยบ่อเงินบ่อทองลักษณะใกล้เคียงกันค่ะต้องสังเกตที่เนี่ยที่กระดูกนะคะแล้วก็สะดือเดี๋ยววันหลังแหม่มจะนำเสนอนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกท่าน ด้านนี้ก็มีนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นประเภท ออมนะคะ อันนี้เป็นออมชมพูแบบมี3ออมเลยนะคะทุกท่าน 3-4 ออมค่ะ แล้วก็ออมมณีนะคะอันนี้ออมชมพู ออมมณี นะคะแล้วก็นี่ออมอะไรเนาะออมนาคค่ะทุกท่าน ออมนาคกำลังทิ้งใบต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ ออมเพชร นะคะแล้วก็ออมเงิน อันนี้ออมเงินค่ะ ออมเงินออมเพชรออมนาคนะคะ ออมมณี ออมชมพูค่ะ อันนี้เป็นต้น เงาะถอดรูปนะคะเงาะถอดรูปด้วย เงาะถอดรูปมี2ต้นต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นมีเปาบุญจิ้นค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นถมยาปะแป้งที่แยกกระถางนะคะ ต้นละ150 บาทค่ะทุกท่าน นะคะ อันนี้ต้นใหญ่อะไรเนาะสหัสเดชะค่ะ สหัสเดชะสวยมากค่ะ แล้วก็นี่พันดาว นะคะ อันนี้หงหยกค่ะทุกท่าน เนี่ยหงหยกสวยมากค่ะ กลุ่มผักกันกัดสี ประมาณนี้ค่ะนะคะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ4 เดือนสำหรับการเข้าสู่วงการบอนสีนะคะ พาทุกท่านมาชมบอนสีของแหม่มนะคะ จะได้หายคิดถึงกันนะคะสำหรับFC ของแหม่มนะคะสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าคิดถึงเหลือเกิน <laughs> ไม่มีอะไรดูนานแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาทุกท่านมาชมบอนสีของแหม่มแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ